ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเมือง Agrigento จากคาทาเนียที่อยู่ฝั่งขวาของซิซิลี เรากำลังจะไปฝั่งซ้าย นี่เรากำลังจะมาซื้อ ticket เพื่อมาดู Valleys of Temple Temple กรีกโบราณ รูปร่าง Temple คล้ายๆแบบนี้ มันจะเป็นแบบเสาคอลัมน์คอลัมน์สไตล์นี้หมดเลยอะ เป็นเมืองโบราณ Agrigento เนี่ย ลิ้นพัน Agrigento
600, 700 years old.
600 700 years old เป็นต้น olive ที่แบบโอ้ยเก่า
And we say Juno. Juno is the Roman name, Hera is the Greek name.
แก่มาก นี่จะเก่าแก่ ที่สุดเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
And
ต้น olive
we say that if you touch
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแตะตรงลำต้นของมันเราจะแบบไม่มีลูก นั่นไงอันนู้นเป็นพวกแบบ temple ที่เราจะไปกัน นี่อันนี้เป็น temple สมัยก่อนก็จะเห็นว่ามันเหลือแค่แบบเสาไม่กี่เสาเอง นอกนั้นคือพังทลายไปหมดแล้ว
Is always in this direction, east. East, west, orient,
เนี่ยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
orientation.
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
We had
เมื่อแบบ 500 BC
just an altar for the sacrifices. They sacrifice here
ทางเข้าคือทางนี้
only animals.
ทาง เข้า
The best part of this animal was always for the priest. The priest was the only
จริงๆอะหลายคนก็คือเรียกว่าจูโน่อะคือเรียก temple ว่าจูโน่มันไม่ได้มีชื่อที่แบบเป็นชื่อที่บันทึกขนาดนั้นอะมันเป็นชื่อที่เขาแบบตั้งให้หรือแบบเรียกกันเฉยๆแต่ว่าเฮราก็คือแปลว่า highland highland เหมือนแบบพื้นที่สูงเพราะเนี่ยดูรอบๆมามันแบบ ล้อมไปด้วยแบบทะเลล้อมไปด้วยเมืองพื้นที่นี้ก็สูงกว่าพื้นที่อื่น จริงๆ temple เนี่ยคนที่จะเข้าได้อะต้องเป็นกรีกเท่านั้น หลังจากที่ มันถูกสร้างมาเมื่อแบบ
It's a lucky day.
500 BC อะ
But today it's very warm. It's the first day because the last day is
500 BC ก่อนคริสตศักราชมันก็ถูก destroy ทำลายไป
very cold.
แล้วมันก็ถูกสร้างขึ้นมาอีกใน
We had yesterday winter jackets.
ปี 1800 แล้วก็ถูกทำลาย แล้วสร้างขึ้นมาอีกในปี 1900 ถูกทำลาย แล้วก็สร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นด้านหลังของ Temple of Hera
โอ้นี่เยอะ
ไอ้เหรอไม่ใช่
ใครมาเขียนชื่อ
อันนี้ต้นอะไร ใครรู้บอกได้ มีคนมาแกะสลักตรงใบด้วย
Temple they had
ถนนที่เราเดินอยู่ตรงนี้ ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อน พวกสเปนิชใช้ ตอนนี้คือร้อนมาก ต้องถือร่มเดินอ่ะ You have to count. Three.
We try. Yeah. ที่เราเห็นฝั่งซ้ายตรงเนี้ยก็คือแบบกำแพงเมืองสมัยก่อน แล้วอันนี้คือเป็นซากที่เหลือของมัน ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสุสานเนี่ย ปักๆลงมา ใช้เป็นสุสานณตอนนี้ นี่ไงอันนี้คือต้นแอลมอนด์
แดงละ
เออทั้งเปลือกเลย ที่เราเห็นข้างหลังเราเนี่ยมันเป็น temple เดียวในนี้ที่ยังไม่ถูกทำลายเลย คือสร้างมาตั้งแต่เมื่อ 500 ปีก่อนคริสตศักราช ก็ประมาณสัก 3,000 ปีที่แล้ว แล้วก็ยังไม่ถูกทำลาย เพราะว่า building เนี่ยมันถูกใช้เป็น lighthouse แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญหรือที่พิเศษเกี่ยวกับ building เนี่ยก็คือทุกอย่างในเนี้ยคือเป็น golden ratio หมดเลยคือมันเหมือนแบบเป็นสัดส่วนที่ perfect เป็นสัดส่วนที่ตามธรรมชาติ เป็นสัดส่วนทางด้านแบบทางคณิตศาสตร์ที่มันถูกใช้กับทั้ง nature เราทั้งแบบ ร่างกายเรา เป็นสัดส่วนที่ perfect นั่นเอง building นี้เป็น building 1 ใน 5 ของโลกที่มี golden ratio แบบนี้ คนนี้ก็คือมีหน้าที่เป็น golden ratio เขาอยากจะบินสูงแต่ว่าตกลงมาก็เลยแบบ พังเลย
เออ
โอ้สมบูรณ์มากเลยอะที่นี่ ใน 5 building ที่มี golden ratio เนี่ย นอกจาก building นี้แล้วก็จะมีพาเทนอน แล้วก็มีนอตเทอร์ดัมด้วย ส่วนอีก 2แพมจำไม่ได้ โอ้ ดูดิ สวยเนาะ เมื่อก่อนสร้างได้ขนาดนี้อะ โอ้ก็ดูสัดส่วนมันก็แบบ เออ มันดู perfect จริงๆอะ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นหลุมๆ ก็คือหลุมฝังศพนั่นเอง นี่ไงมาดูของ souvenir เหมือนที่เราเห็นเลยเนี่ย
โอ้นี่ได้เห็นของเต็มแบบทั้งหมดใช่ไหม
ตอนนี้เรามาเดินเล่นในเมือง Agrigento นะ เนี่ย เครปก็มี โดนัทก็มีแต่โดนัทใหญ่มากดูดิ เนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะคือแบบยังไงอะ มันใหญ่อะมันใหญ่อะแล้วดูเขามีทั้งแพนเค้กแล้วโคนอย่างเงี้ยดูดิโคน เนาะ แล้วก็แบบมี brioche ใส่ ทุกอย่างอะใส่ ทุกอย่างอะใส่ไอศครีมได้หมดเลย Thank you.
เออเราอันนี้มันเป็น พิสตาชิโอกับริคอตต้าที่ทำเลือกนี่ ริคอตต้า อันที่เป็นริคอตต้ามันก็แบบไม่ค่อยออกรสแบบริคอตต้าขนาดนั้นออกเป็นรสแบบครีมครีมนมอมนมมากกว่า แล้วก็พิสตาชิโอก็โอเคนะ ก็แบบหอมดีแต่ว่า overall มันหวานไปหน่อย ส่วนเพอร์ลี่สั่งเป็นเครปเดี๋ยวเราชิมของเพอร์ลี่ What crepe is it?
ช็อกโกแลต
Chocolate crepe. How is it? Good.
ดูสิใหญ่มาก
นี่เรามาถึงร้านอาหารแล้วดูดิ มาเข้ามาก็มีแคคตัสเอ้ยเขาแบบ ทำร่มรื่นดีเนาะ วิแต่ตู่ชมนกชมไม้ด้วย
ขนมที่เมื่อกี้ให้ชิม
อันนี้คือร้าน Acropolis นะ อันนี้เราเลือกไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะเอาหมูหรือเราจะเอาเนื้อ หุยมีไวน์ด้วย
ลืมนะ
อันนี้เป็นคอร์ส appetizer ของเราดูสิ นี่ Calamari อะอร่อยดี มันทอดแบบ ข้างนอกแห้งอะเออแล้วก็เนื้อนุ่มมาก ไม่ได้กรอบแบบ ไม่ได้กรอบแบบชุบแป้งอะแต่ว่ามันแบบ เออพอดีเลยอะแบบมีความกรุบๆ
มากเออนี่ก็
อืมอันนี้มันเป็น slice ham แล้วก็สับปะรดกินด้วยกันก็แบบชื่นใจดี
แต่อันนี้โอ แต่ก็เผื่ออยากชิมอย่างอื่น
อุ้ยแต่ชอบ calamari อร่อยมาก
บอก
ส่วนไวน์ที่เราเลือกวันนี้ก็จะเป็น Etna Rosso ปี 2017 เป็นพันธุ์องุ่นที่เมืองเอตนาเลย
ขออีกก็ได้
อันนี้ผมเลือกเอง <laughs> ฮิฮิ Approved by กูเค อร่อยดี ใช้ได้
ก็เผื่ออยากลองว่าเอออร่อยของเราก็ถือว่าโอเค
งานนี้ดี อาหารก็ดี ไวน์ก็ดี อากาศก็ดี
ไม่ได้คอวาย
วิวก็ดี
เดินมาแต่น่าจะเดินกลับ
ไวน์ที่เราเลือกเนี่ยองุ่นมันเติบโตทางตอนเหนือของ mount Etna เออสงสัยมันแบบได้แบบหินภูเขาไฟมาช่วยทำให้แบบองุ่นมันเติบโตมาแล้วอร่อย อันนี้เป็นไวน์ที่อีหนุนเลือก กูเคสชอบอันนี้ นี่ main course ของเรามันเลือกได้ว่าจะหมูหรือเนื้อแต่เราเอาเนื้ออยู่แล้ว มาชิมเรามาบอกว่า
หมูก็ดูดี
นุ่มมาก
ติดมันอร่อยไม่เหนียว
เป็นไง นุ่มมาก โอ้ Yes.
เนี่ย
Yes.
นั่งแบบพี่โจ้ง่วงเลย
เรานั่งหัวโต๊ะดีกว่าเชียร์ฝั่งนี้ดีกว่า
ส่วนอันนี้เป็นไวน์ที่อินิดเลือกมาม่าชอบอันนี้
ได้หมด อืม อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ 14.5%
อันนี้ก็3.9 เขต
ทั้ง 3อันก็คือปลูกในซิซิลีหมดเลย อันนี้เป็นไอศครีมของเรา เป็นรสส้มแล้วก็สับปะรด ดูดิ ไอติมมันยืดอย่างนี้เลยอะแล้วดูอันนี้เนี่ยมันแบบ
รู้สึกไอติมของ
ปรึ้
เป็นเจลา
อิตาลีนี่มัน
งเลยนะ
โต้
จะเหนียวเหนียวนะ อันนี้มาถาม
เออเป็นเจลาโต้
ทริปนี้แพมนอนกับเพอร์ลี่นะ เพราะว่าพอดไม่มาในทริปนี้ นั่งชิลๆดีกว่า เพราะว่าข้างในยังไม่ได้เปิดแอร์ อยู่ข้างนอกก็ลมเย็นดี มันไม่ได้มีลมขนาดนั้น มันแค่เหมือนแบบอากาศมันเย็นดี See you
74, 75.
โอ้
Is the one I love the most because he is <laughs>
<laughs>
he's handsome.